ถ้าเราพูดถึงสกายการ์ดระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ที่กองทัพไทยนำเข้าประจำการ เพื่อนๆหลายคนคงรู้จักกันดีใช่ไหมครับ เพราะสกายการ์ดมีจุดเด่นที่มาพร้อมปืนใหญ่คู่ Oerlikon GDF ขนาด 35 มิลลิเมตรที่มีอัตรายิง 1,100 นัดต่อนาที คือความเร็วที่ยิงพร้อมกัน ซึ่งสามารถใช้งานขีปนาวุธพื้นสู่อากาศได้ แต่ทว่าสกายการ์ดคือระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ โดยที่ปืนใหญ่มีข้อจำกัดในการป้องกันไม่เกิน 10 กิโลเมตร นอกจากสกายการ์ดเพื่อนๆคิดว่ารุ่นไหนครับ ที่เจ๋งๆบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ EP นี้เราจะมาพูดถึงระบบป้องกันภัยที่กองทัพไทยมีใช้งานอยู่ตอนนี้ ซึ่งเราจะมาเจาะลึกถึงเทคโนโลยีสุดล้ำที่มีชื่อว่า TRML 3D32 และ VL MICA นะครับ ทั้งสองระบบที่เราได้กล่าวมา มีความสำคัญอย่างมากต่อการปกป้องน่านฟ้าของประเทศไทยเรา เราขอพูดได้เลยว่ามันไม่ใช่แค่ของเล่น เพราะมันคือด่านหน้าที่สำคัญ และหนึ่งในเทคโนโลยีสุดล้ำที่ส่งตรงมาจากเยอรมัน ถ้าชอบ EP นี้อย่าลืมกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราได้ ด้วยการส่ง Super Thanks หรือสมัครสมาชิกรายเดือน เริ่มต้นที่ 30 บาท TRML คือเรดาร์ตรวจการน่านฟ้าแบบเคลื่อนที่ พัฒนาโดยเยอรมัน ระบบดังกล่าวมีหลายเวอร์ชันนะครับ โดยที่เวอร์ชันแรกคือ TRML 2D เป็นระบบ 2 มิติแบบเก่า รุ่นนี้กองทัพไทยไม่มีนะครับ และเวอร์ชันล่าสุดคือ TRML 4D ที่ใช้เรดาร์ array ในการค้นหาเป้าหมาย ซึ่งสามารถติดตามเป้าหมายได้ 1,500 เป้าหมายพร้อมกัน ระยะค้นหาสูงสุด 250 กิโลเมตร ส่วนกองทัพไทย โดยเฉพาะกองทัพบก ได้นำระบบเรดาร์ TRML 3D32 มาใช้งานจริง เพื่อสนับสนุนระบบป้องกันภัยทางอากาศ VL MICA ตั้งแต่ปี 2018 เป็นต้นมา รุ่นที่นำเข้าประจำการคือ TRML 3D32-6 ในสัญญาแรกได้รับมอบ 2 เครื่อง และสัญญาที่ 3 1 เครื่อง ช่วงปี 2022 TRML มีหน้าที่ในการตรวจจับ วัดระยะ และระบุตำแหน่งของเฮลิคอปเตอร์ ไปจนถึงเครื่องบิน และมิสไซล์ ขนาดของค่า RCS ประมาณ 1 เมตร ระยะที่สามารถตรวจจับได้อยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 120 กิโลเมตร คือระยะตรวจจับที่ความสูง แต่ทว่าขึ้นอยู่กับโมเดล ระบบเรดาร์ที่ไทยประจำการใช้เรดาร์แบบ 3 มิติ ที่มีระยะค้นหาสั้นและระยะกลาง เทคโนโลยีของเรดาร์ใช้งานเสาอากาศแบบ phased array ซึ่งสามารถสร้างคลื่นไฟฟ้าเพื่อควบคุมการค้นหาได้ และสามารถหมุนได้ 360 องศา ซึ่งทำงานพร้อมกันกับตัวประมวลผลขั้นสูง ความสามารถในการค้นหาของเรดาร์ระบบ TRML เวอร์ชัน 3D ระยะตรวจจับสูงสุด 200 กิโลเมตรสำหรับเป้าหมายทั่วไป เช่น เครื่องบินพาณิชย์ ส่วนเป้าหมายที่มีขนาดเล็ก อย่างเช่น ขับไล่และโดรน สามารถตรวจจับได้ที่ระยะ 60 ถึง 120 กิโลเมตร ความแม่นยำของเรดาร์ระบุพิกัดเป้าหมายได้ 3 แกน คือระยะ มุม และความสูง มีความแม่นยำสูงสุดถึงระยะกลาง ความสามารถของเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายที่มีความเร็วสูงได้ ไปจนถึงจรวดความเร็วเหนือเสียง ขณะเดียวกันรองรับการติดตามเป้าหมายที่มีค่า RCS ต่ำ เช่นเฮลิคอปเตอร์และโดรน ส่วนจำนวนที่ติดตามได้ ระบบเรดาร์เวอร์ชันที่กองทัพบกใช้งาน ติดตามได้มากถึง 400 เป้าหมายพร้อมกัน แม้ว่าอยู่ในพื้นที่ที่มีสัญญาณรบกวน เรดาร์ก็สามารถแยกแยะเป้าหมายขนาดเล็กได้ 1 นาทีของเรดาร์หรืออาจจะเร็วกว่านั้น เรดาร์จะหมุนครบรอบเพื่อให้สามารถค้นหาได้รอบทิศทางอย่างสม่ำเสมอ ในขณะเดียวกันค้นหาเป้าหมายใหม่ และระบุพิกัดได้ภายใน 5 วินาที การเชื่อมต่อข้อมูลของเรดาร์จะทำงานร่วมกับระบบป้องกันภัยทางอากาศ เช่น VL MICA หรือระบบควบคุมการยิงที่ส่งข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์ไปยังหน่วยยิง เครือข่ายของเรดาร์ที่รองรับการใช้งาน คือระบบ NATO Data Link เช่น Link 16 และ Link 11 ระบบเรดาร์ที่ประจำการในกองทัพไทย คือเรดาร์ที่ติดตั้งบนรถบรรทุกทำให้สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็ว ขณะที่พร้อมปฏิบัติการได้ภายใน 10 นาที การใช้งานในกองทัพไทย ระบบเรดาร์ประกอบไปด้วยระบบ VL MICA และระบบควบคุมการยิงของ Skyguard 3 ถ้าพูดถึงคุณสมบัติเด่น คือระยะทางของเรดาร์ที่ครอบคลุม 200 กิโลเมตร ซึ่งมีความเสถียรทุกทิศทาง ในขณะที่ติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันมากถึง 400 เป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบ เฮลิคอปเตอร์ มิสไซล์ และโดรน ระบบเรดาร์รุ่นนี้ พูดได้ว่าคือดวงตาที่สำคัญต่อน่านฟ้าของไทย ที่ไม่มีอะไรสามารถลอดสายตามันได้ TRLM 3D 32 เปรียบเหมือนดวงตาของกองทัพไทย VL MICA ก็คือมือสังหารที่ทำลายเป้าหมายอย่างแม่นยำสำหรับการปกป้องสถานที่สำคัญ เช่น ฐานทัพ สนามบิน และเมืองใหญ่ VL MICA คือขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ พัฒนาโดยฝรั่งเศส ขีปนาวุธไมกาใช้ในการโจมตีทางอากาศ ระยะใกล้ถึงกลางนะครับ ไมกามาพร้อมเทคโนโลยีที่มีความทันสมัย พัฒนาขึ้นมา 2 รุ่น คือไมกา RF และไมกา IR ประมาณปี 2019 กองทัพของไทย ประจำการ VL MICA ประมาณ 50 ลูก ที่มาพร้อมแบตเตอรี่ 1 ชุด ประกอบไปด้วย ยานยิงขีปนาวุธแนวดิ่ง 2 คัน ยานควบคุมและสั่งการ พร้อมเรดาร์ TRML 3D 32-6 ถ้าเราพูดถึงรูปแบบการยิงของขีปนาวุธไมกาคือการยิงแบบแนวดิ่ง ซึ่งทำให้สามารถรับมือภัยคุกคามที่เข้ามาจากทุกทิศได้ ส่วนไมกา RF คือขีปนาวุธที่นำวิถีด้วยเรดาร์ ส่วนไมกา IR ล็อกเป้าด้วยเซ็นเซอร์อินฟราเรดสำหรับเป้าหมายที่มีความร้อน ขีปนาวุธไมกาสามารถใช้งานได้ทั้งแบบเคลื่อนที่และติดตั้งประจำที่ MICA รองรับการเชื่อมต่อระบบควบคุมการยิงแบบ C2 และระบบเรดาร์ เช่น TRML‑3D/32 ความสามารถของขีปนาวุธไมก้าทำลายเป้าหมายที่มีความเร็วสูง และเคลื่อนที่หลากหลายได้ เช่น เครื่องบินรบ โดรน และขีปนาวุธร่อน ถ้าพูดถึงความโหดและขีดความสามารถของไมก้า ระยะยิงสูงสุดของไมก้าอยู่ที่ประมาณ 20-25 กิโลเมตร ส่วนระยะยิงต่ำสุดประมาณ 1-2 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดของไมก้าสามารถทำได้ประมาณ 4,900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัค 4 ความสูงของเป้าหมายที่สามารถโจมตีได้ประมาณ 30,000 ฟุต หรือ 9,000 เมตร ขีปนาวุธไมก้ารองรับการโจมตีเป้าหมายหลายเป้าหมายในเวลาเดียวกันได้ ส่วนเป้าหมายที่รองรับได้แก่ขับไล่ โดรน เฮลิคอปเตอร์ ขีปนาวุธร่อน และระเบิดนำวิถี การทำลายเป้าหมายสามารถแยกกันทำลายได้ในเวลาเดียวกัน หากพูดถึงอัตราความสำเร็จของไมก้านะครับ มีอัตราความสำเร็จที่สูงกว่า 90% ในรัศมีทำการ ในขณะที่เรดาร์ TRML สามารถตรวจจับเป้าหมายพร้อมกันได้สูงสุด 400 เป้าหมาย และมีความคลาดเคลื่อนไม่เกิน 10 เมตรสำหรับพิกัดเป้าหมาย ซึ่งทำให้ระบบป้องกันมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นเมื่อใช้งานร่วมกัน เพราะมีอัตราความสำเร็จในการป้องกันสูงถึง 95% เพิ่มขึ้นจากการค้นหาด้วยเรดาร์ที่ส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้แก่พิกัดเป้าหมายและความเร็ว ซึ่งทำให้ขีปนาวุธสามารถยิงได้ทันทีหลังได้รับข้อมูล ระบบล็อกเป้าของไมก้าทำให้ระบบป้องกันทางอากาศของกองทัพไทยมีอัตราความสำเร็จที่สูงขึ้น แต่ทว่าข้อจำกัดก็มีด้วยเช่นกัน แม้ว่าเรดาร์ตรวจจับได้มากถึง 200 กิโลเมตร แต่ VL MICA มีระยะยิงสูงสุด 25 กิโลเมตร หากป้องกันพื้นที่ขนาดใหญ่จำนวนของแบตเตอรี่ต้องใช้งานมากขึ้นนะครับ ระบบป้องกันทางอากาศที่กองทัพไทยประจำการในปัจจุบัน VL MICA ถือเป็นด่านหน้าที่สำคัญสำหรับการป้องกันพื้นที่ คือการทำลายเครื่องบินรบและขีปนาวุธร่อนที่พุ่งเข้ามานะครับ เพราะไมก้ามีความเร็วมากกว่ามัค 4 ในขณะที่การป้องกันระยะใกล้ หรือด่านสุดท้ายก็มีปืนใหญ่คู่ขนาด 35 มิลลิเมตรที่คอยสกัดกั้นด้วยการยิง คือสกายการ์ด 3 ที่เพื่อนๆหลายคนรู้จักกันดี ถ้าเราเปรียบเทียบไมก้าและไอรอนโดมของอิสราเอล ไอรอนโดมมีระยะยิง 4-70 กิโลเมตร พร้อมเพดานบินสูงสุด 10,000 เมตร ซึ่งสามารถทำความเร็วได้ประมาณมัค 2.2 คุณสมบัติเด่นของไอรอนโดมมีอัตราความสำเร็จที่สูงมาก และสามารถทำลายลูกปืนใหญ่ได้ แต่ข้อจำกัดคือเป้าหมายที่มีความเร็วสูง VL MICA เหมาะกับการป้องกันตามพื้นที่ขนาดเล็ก แต่ทว่ามีความเร็วที่สูงกว่าไอรอนโดมทำให้เหมาะกับการทำลายเป้าหมายที่มีความเร็ว ความสำคัญของ TRML เรดาร์ 3 มิติ และขีปนาวุธไมก้า มันไม่ใช่แค่เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แต่มันคือเกราะป้องกันให้กับเราทุกคนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติม คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ